ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่า ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องๆทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยนะครับ ที่สามารถเอาชนะโดมินิกันได้ 3-1 เซตในสนามที่2นะครับซึ่งสนามแรกที่บราซิลนั้นเราก็แพ้นะครับแพ้ทั้ง4นัดรวด แต่มาวันนี้ก็น้องๆเขาก็ทำได้ดีนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มของน้องก็เริ่มกลับมานะครับคือ ก็ต้องบอกว่า กลับมาแล้วก็อาจจะว่าได้นะครับ ดูจากการแข่งขันแล้วคือโดมินิกันเขาก็ตีหนักนะครับ ตีหนักแต่ก็ตีแรงแต่น้องๆทีมชาติไทยนี่ก็สามารถขุดบอลขึ้นมาได้นะครับและตอบโต้กลับชนิดที่เรียกว่า โดมินิกันก็งงเหมือนกันนะครับ คือเข้าใจว่าโดมินิกันเขาคงจะประมาทไทยนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เพราะว่าจากสถิติการแข่งที่ผ่านมาเราก็ไม่ชนะใครเลยแม้แล้วก็แพ้แม้กระทั่งเกาหลีนี่เขาก็คงจะชะล่าใจไปบ้างละนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ <coughs> ซึ่งก่อนจะมาแข่งขันครั้งนี้นะครับแข่งขันที่มาเก๊าเนี่ย ผมก็ได้เข้าไปดูนะครับเข้าไปดู ตามโซเชียลตามข่าวต่างๆนะครับว่าโค้ชออส แกก็มาติวเข้มนะครับเรียกน้องๆแต่ละคนเข้าไปคุยนะครับคือคุยเดี่ยวเลยว่ามีปัญหาตรงไหนมีอะไรต้องแก้ไข ก็ต้องการอะไรคือโค้ชออสเขาก็คุยกับโค้ชออสแล้วก็โค้ชออสก็คงจะ นำสิ่งเหล่านี้นะครับสิ่งเหล่านี้ตามที่น้องๆเขาพูดที่ได้พูดคุยกันนะครับมา ปรับปรุงแก้ไขนะครับแล้วก็ เรียกผู้ฝึกสอนเรียก ทีมงานสตาฟโค้ชเขาไปพูดคุยนะครับแล้วก็คงมีความทำการมีการ ทำเรื่องเข้าใจกันนะครับ คือง่ายๆก็คือ เอา ข้อมูลของนักกีฬาแล้วก็สตาฟโค้ชที่เข้ามา คุยกันมาเคลียร์กันนะครับจนมันผมคิดว่ามันคงจะลงตัวแหละนะครับมันคงจะลงตัวแหละ แล้วก็วันนี้เราก็ทำได้ดีจริงๆนะครับเราก็ทำได้ดีจริงๆซึ่งก็ เป็นที่น่าดีใจนะครับก็มีและหลังจากนั้นนะครับผมเข้าไปดูคอมเมนต์ของ เพื่อนบ้านของเรานะครับอย่างเวียดนามนะครับแล้วก็ทางคอมเมนต์ของทางเกาหลีนะครับ ก็ขอยกมา 2-3 ตัวอย่างคอมเมนต์นะครับคือคอมเมนต์เวียดนามเขาบอกว่า ถ้าไทยเล่นแบบนี้นะเราตามเขาไม่ทันแน่นะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ต่อมาเขาก็บอกว่า ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทีมชาติไทยจะแพ้เกาหลีแต่มาชนะโดมินิกันได้ นะครับคืออันนี้เขาก็ไม่เข้าใจเขาก็แปลกใจนะครับ ซึ่งบางคอมเมนต์เขาบอกว่า ทีมชาติไทยกลับมาแล้วฟอร์มพวกเขากลับมาแล้ว เวียดนามคง อยู่เฉยไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งคอมเมนต์มันก็มีเยอะนะครับส่วนใหญ่ก็ชื่นชมเรานะครับ ส่วนคอมเมนต์ของเกาหลีนะครับเขาก็บอกว่า ที่ครั้งก่อนที่ผมชอบตรงนี้นะครับคอมเมนต์ของเกาหลีมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าที่เราชนะไทยวันนั้นเพราะฟลุกนะครับอันนี้เขาพูดเขาเขียนแบบนี้จริงๆนะครับเพราะว่าหลังจากที่เขาได้ดูการแข่งขันวันนี้เขาก็ประมาณว่ามันฟลุกเฉยๆมั้งตอนนั้นที่เกาหลีชนะไทยนะครับซึ่งเป็นคอมเมนต์ของเกาหลีนะครับผมไม่ได้มโนนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าเจอกับไทยครั้งหน้านี่ เกาหลีนี่ไม่มีทางชนะไทยแน่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับโดยเฉพาะคนที่มาแทนพรพันธ์นะครับเขาบอกว่า เล่นดีเล่นเฉียบเหมือนพรพันธ์เลยนะครับ ถึงแม้ว่าตัวหลักสองคนของเราก็อาจจะไม่ได้ร่วม การแข่งขันนะครับแต่ว่าการแข่งขันวันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าน้องๆนี่ขุดบอลได้เก่งตีบอลได้เก่งตีบอลได้แรง ตีบอลได้แม่นยำนะครับ <coughs> ครั้งหน้าเราก็ต้องมาเจอกับฝรั่งเศสนะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าเราน่าจะผ่านฝรั่งเศสได้นะครับเราน่าจะผ่านฝรั่งเศสได้ถ้าเราเล่นแบบนี้ฟอร์มการเล่นของน้องๆเป็นแบบนี้ผมคิดว่าถ้าเจอกับฝรั่งเศสคงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ผมคิดว่าน่าจะชนะได้นะครับนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับส่วนถ้าการแข่งขันจริงๆผลออกมาจะเป็นอย่างไรมันอันนั้นก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าลูกกลมๆมันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ครับสำหรับข้อมูลของผมตรงนี้ถ้ามันผิดพลาดประการใดผมก็ ขออภัยนะครับ คือคล้ายๆว่าผมก็ไม่ชำนาญนะครับแต่ว่าผมชอบนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ